สีขาวครับ เดินขึ้นม้าโยงซ้าย สีแดงทิ่มเบี้ยริมขึ้นมา สีขาวเดินขุน สีแดงขยับโคนขึ้นมา สีขาวครับ ลอยเบี้ยขึ้นไป ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยสวนขึ้นมาปูสามเบี้ย สีขาวจึงกินตัดเบี้ยตัวกลาง ฝั่งสีแดงใช้เม็ดกิน สีขาวใช้เบี้ยกินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้โคนกินขึ้นมา สีขาวทิ่มเบี้ยไล่เม็ด เม็ดสีแดงถอยหลบ สีขาวเสริมเบี้ยขึ้นมา ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวทิ่มเบี้ยตาม สีแดงใช้เม็ดกิน สีขาวใช้เบี้ย สีแดงเอาม้ากินเบี้ย สีขาวเอาเม็ดเข้าไล่ สีแดงเดินม้าหลบมาฝากเบี้ย สีขาวเดินม้าขึ้นไป ฝั่งสีแดงยกเรือ สีขาว ขยับเรือออก ฝั่งสีแดงซ้อนเรือ สีขาวเดินเบี้ยริม สีแดง กิน สีขาวใช้ม้า สีแดง เดินโคน สีแดงครับ ดันโคนขึ้นมา สีขาวเอาโคนหลบ สีแดงกินม้า สีขาวใช้เรือกิน สีแดงครับถอยโคนเปิดเรือ สีแดงโดนกินแลกเรือ จากนั้นสีขาวใช้ม้ากินเบี้ย สีแดง ขยับเรือหลบ สีขาวจึงเอาโคนบุกเข้าไป สีแดง ถอยม้า สีขาวครับถอยม้าหลบไม่แลก ฝั่งสีแดงถามต่อโคน สีขาวใช้เรือผูก สีแดงกินแลก สีขาวใช้เรือกินครับ สีแดงเอาขุนไล่ สีขาวจึงใช้ม้าตีรุก สีแดงถอย สีขาวครับ ทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าแดงถอยหลบ สีขาวเอาโคนไล่เรือ สีแดงใช้ม้ากินแลก สีขาวกิน สีแดงเดินเบี้ยหลบ สีขาวไม่กิน สีแดงเดินเบี้ย สีขาวเอาเบี้ยหงายไล่เรือ เรือแดงขยับหลบ สีขาวใช้เรือรุก สีแดงชิดเบี้ยหงาย สีขาวเอาม้าไปผูก สีแดงเอาม้าไล่เรือ สีขาวกินหลบ สีแดงเดินเรือ สีขาวกินเบี้ยนะครับ สีแดงจับม้า สีขาวจึงเดินม้าไปรุก สีแดงกินเบี้ยหงาย สีขาวกินแลกเรือ สีแดงกิน สีแดงรุก สีขาวกินเบี้ยคว่ำสีแดงจนหมด ฝั่งสีแดงขยับม้าจับจับเม็ดครับ สีขาวรุก สีแดงถอย สีขาวถามต่อม้า ม้าแดงไม่แลก สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงรุก สีขาวบุกขุนขึ้นไป สีแดงขยับม้า สีขาวจึงรุก สีแดงถอยขุน สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงใช้ม้ารุก สีขาวผูกเบี้ยหงาย สีแดงเดินม้าหลบออกไป สีขาวใช้ขุนชิดม้า ม้าแดงเดินหลบ สีขาวจึงขยับขุน สีแดงยังหมุนม้า สีขาวจึงใช้เบี้ยหงายรุก สีแดงหลบ สีขาวปิดเกม รุก จน